สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสอง และทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก 4 ล้อกลางป้ายเล็กไม่ติดเวลาเข้าใหม่ครับ เป็นรถบรรทุก 4 ล้อยี่ห้อ ISUZU รุ่น NKR 100 แรงม้า เทอร์โบอินเตอร์ EURO-2 ปี 48 ครับ รถห้างแท้จดทะเบียนป้ายเล็กไม่ติดเวลาครับ เครื่องเป็นเครื่อง ISUZU 4JB1 Turbo Inter 100 แรงม้าครับ หัวสวยภายในครบสมบูรณ์ แอร์เย็นช่วงล่างใหญ่แหนบหน้าหลังเพลาลอยครับ กระบะบรรทุกช่วงยาว 3 เมตร มีหลังคาเรียบร้อยลงเล่มครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมภาษีเต็ม หากเพื่อนๆกำลังมองหา 4 ล้อกลางไว้ใช้งานคันนี้ขายเพียง 235,000 บาท 235,000 บาท หากเพื่อนๆสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 084-821-1158 084-821-1158 นัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ